สวัสดีครับวันนี้ได้มีเวลาวันหยุดนะครับได้มาเยี่ยมฟาร์มไก่แจ้นะครับ ฟาร์มไก่แจ้ของผู้ช่วยชนนะครับ ฟาร์มไก่แจ้มีเยอะมากนะครับ ทำธุรกิจผู้ใหญ่ก็ทำธุรกิจขายไข่นะครับ อันนี้ที่อยู่ในเล้านะครับที่ปล่อยไว้ที่อยู่ในสวนมะพร้าวก็มีเยอะ มีเพลงฟังด้วยนะครับมีเพลงฟังด้วย เยอะมากนะครับเยอะมาก อยู่ใต้โคนมะพร้าวเยอะมากเลยนะครับ มะพร้าวก็เป็นเยอะนะครับ ตกใจนะครับตกใจบินบินบินเลยครับตกใจเลยครับเยอะมากๆเลยครับ ฟาร์มไก่เตี้ยนะครับ เยอะมาก มาเจอมาคุยกับเจ้าของฟาร์มนะครับฟาร์มไก่เตี้ยกำลังขอยมะพร้าวอยู่ ตะวันแกพี่โอ้นะ
อ่อนๆกินน้ำกินน้ำ
เอากินน้ำสอบตามไก่ตะกิดไก่ยังอยู่ตัวนี้กี่ร้อยปี
เพราะตอนนี้ประมาณสัก300ตัว
โอ้300ตัวปีผลิตไข่ได้ไข่ตัวไข่
300 มีไป ก็จะมาจะเน้นไข่ไม่เน้นไข่ตัว
อ๋อไข่ลูกแต่ไหนครับผม
ตอนนี้เปิดตลาดอยู่ที่ลูก4 บาทครับ
4 บาทนะ
เปิดเป็นการเปิดตลาด
เป็นตลาดเติมนะครับ
ก็เป็นการทั่วไปครับมีทางนครมีทางละแวกไกลบ้านหรือว่าคนที่เขาเดินทางผ่านมาเขาก็แวะซื้อ
ตัวไปนะ อ๋อดีมากดีมากดีมากเลยนะครับ เป็นไข่ปลอดสารพิษเป็นกินแล้วมีพลัง <laughs> ฟาร์มไก่แจ้ของผู้ช่วยจนนะครับเดี๋ยวไปดูลูกไก่นะครับ ตัวนี้ชุดนึงครับชุดเล็ก ตัวนี้ชุดเล็กมีเยอะมากตัวนี้ก็มีเยอะมากชุดเล็กนี้ มาดูครับโอ้โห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  ไม่คุ้นคนนะครับไม่คุ้นคนเพราะเราไม่ใช่เจ้าของมันนะครับเยอะมาก
ผมแปลกหน้ามานี่เลย
มาดูลูกไก่นะครับลูกไก่ที่ออกวันนี้นะครับ
นี่วันนี้ออก
ออกวันนี้ออกวันนี้แล้วก็ หลาย เยอะมากนะครับคอกนี้หลายเยอะมาก ผู้ใหญ่แก ฟัก อยู่หลายรังนะครับ มาหลอกไอ้ตัวเมียเลี้ยงอยู่ตัวเดียวคนเดียว <laughs> อันนี้รังไก่นะครับรังที่ไก่ฟักนะครับ
อะไร
รังไก่นะครับรังไก่ก็สวยงามมากนะครับ
เฮียกับนั่ง
ที่กำลังฟักก็เยอะนะครับ
เพลงกับนั่งใจยัน
รังไก่นะครับรังไก่ฟักนะครับ
นั่งขนาดเดียวกันนาเล็กที่ชื่อปลูก
เยอะมาก ตัวนี้ฟักอยู่เป็นแถวเลยนะครับ
เดียวไรแล้วนั่งใจยันเดียว
ตอนนี้
ไปเล่นนั่ง
ธุรกิจ ขายไข่นะครับ
ลุงกระเด็ก
ฟองละ4 บาทนะครับผู้ใหญ่ก็บอกฟองละ4 บาท
แต่ลุง
มีสมาชิก
เรียกลุง
สั่งจองเยอะมากนะครับตอนนี้ก็นิยมกันนะครับ นิยมกินนิยมบริโภคกันอยู่นะครับ
ก็มาก้อนกันพักมั่งเลยมั่งกับเวลามาจัดไม่ทัน อย่างที่บางทีก็ต้องเทปนะครับแต่ว่า
ไอ้ผู้ใหญ่ที่เป็นเตี๋ยเลย ยุ่งเหรอ
ดักยุงกับ
ดักยุงดักยุง
รอยรอไอ้ดักยุงดักยุง
แต่มา ราตัวแรกจัดไม่ทัน
ดักยุงล่อยุงนะครับ
ก็เลื่อนเวลาไปอยู่บ่าย2ถึงบ่าย3นะครับ
ไก่มีความสุขนะครับมี
ถึงวันศุกร์ก็จะได้ยุ่งนี้กับแบม11 12
เปิดเพลงทั้งวันนะครับเปิดเพลงทั้งวันให้ไก่ฟัง
ไก่อารมณ์ดี
อารมณ์ดีนะครับให้มันอารมณ์ดีไข่ดีนะครับ
กับการโดยจะบอกกับเตือนกัน
กินแล้วคนที่บริโภคแล้วถือว่ามีความสุขมีพลังนะครับ
วันนี้ บอกเลยเดี๋ยวนี้นะ จะว่านะโมกันไว้เรียกว่านะโมไว้นี่กับไว้ลูกลั่นตอนเด็กติ๊บดูคนเจอใจเร็วที่ต้องติดใจ
มาดูกันต่อนะครับ อินทผลัมนะครับ บ้านผู้ช่วยเป็นเยอะมากนะครับ ผมก็ไปดูไก่แล้วก็เห็นอินทผลัมของแกนะครับโอ้โห เป็นเยอะมากนะครับกินสดนะครับ ดูบรรยากาศบ้านผู้ช่วยนะครับ เกษตรกรเลี้ยงไก่นะครับ บ้านผู้ช่วยชนนะครับ ครัวเรือนพอเพียงนะครับ หมู่ที่ 4 ก่อเพชรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาดูมาชมกันได้นะครับ